วันนี้สะพายกล้องขอนำท่านสู่โรงแรมมนเทียน ณ ห้องมนเทียนทอง สถานที่ที่กลายเป็นโรงละครเล็กๆ เพื่อความบันเทิงขนาดใหญ่สำหรับผู้ที่สนใจในละครชวนหัวเรื่อง ฝันของบัวบุญทอง
หนูก็เสียใจค่ะ โกรธเหรอโกรธเรื่องอะไร เกิดหนูสิเอาอีนั่นไปไว้ ลงมาหาหนู แต่หนูสิก็บดีเอง ทำตัวกระแดะ
สปายกล้องเคยพาท่านผู้ชมมาคุยแล้วก็มารู้จักกับคุณถาวรมาแล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้ว เมื่อครั้งนั้นห้องมนเทียนทองเพิ่งเปลี่ยนจากค็อกเทลเลาส์มาเป็นโรงละครเล็กๆ แล้วก็ละครเรื่องแรกที่แสดงก็คือเรื่องเดียนนะคะ ตอนนี้เวลาผ่านไปปีหนึ่งแล้ว ละครเรื่องล่าสุดที่กำลังแสดงอยู่นี้ก็คือฝันของบัวบุญทองนะคะ วันนี้มาดูความก้าวหน้านะคะ ของโรงละครเล็กๆนี้สักนิดหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง คุณถาวรคะ ปีหนึ่งนี้แสดงไปกี่เรื่องแล้วคะ
สี่เรื่องครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สี่
เรื่องที่สี่ครับกำลังเล่นอยู่ในเรื่องที่สี่ครับ
ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนคะ
อ่าก็เรียกว่าทุกเรื่องนะฮะแล้วก็ถ้าหากว่าจะถามว่าดีกรีก็สามเรื่องนั้นล้นนะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็เต็มแต่ไม่ถึงกับล้นครับ
คิดว่าคนดูนี่ให้ความสนใจตรงจุดไหนมากที่สุดคะ
อ่าผมว่าเป็นเรื่องของอ่าคือรู้สึกว่ามันก็แปลกเป็นลักษณะละครนะฮะคนมายอมรับเร็วมากกว่าที่คิด อ่าเดิมคิดว่าสักสามเรื่องจะดูทางปรากฏว่าขณะนี้ผ่านมาแล้ว แล้วก็แน่นทุกวันครับ
คนดูให้ความสนใจที่การประชาสัมพันธ์หรือว่านักแสดงหรือว่าเอ่ออื่นๆคะ
คงจะเป็นเรื่องแสดงมั้งครับ ถ้าแสดงไม่ดีก็คงไม่มาดูครับประชาสัมพันธ์ผมว่าก็ทุ่มไม่ไหวเพราะขนาดโรงมันเล็กนะฮะก็เป็นแนวละครเพลงนะฮะ ก็เป็นอีกแนวหนึ่ง ซึ่งก็ยังไม่มีใครเคยทำ รู้สึกว่าดี คนรับแน่นทุกวันเหมือนกัน
แล้วสำหรับโครงการในอนาคตล่ะคะคิดจะทำอะไรต่อคะ
คงจะทำไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าผู้ชมให้ความสนใจมาก ก็เป็นกำลังใจที่จะทำต่อไป รู้สึกมันยากก็ตาม แต่ก็สนุกดี
ความสนใจที่ได้รับจากผู้ชมเป็นกำลังใจในการคิดสร้างสรรค์เสนอการแสดงในรูปแบบต่างๆกัน นับจากเรื่องแรก เดียน จนถึงฝันของบัวบุญทอง นำแสดงโดยอัจฉราพันธ์ ไพบูลย์สุวรรณ และพงศักดิ์ อารยางกูร
ใครๆเขาก็รู้ว่าบ้าสีซอ
ฉัน
จากการเขียนบทและกำกับของคุณวิสุตา สาณเสน ฝันของบัวบุญทองนี่เป็นเรื่องของอะไรคะ
เออเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงที่มาจากชนบทนะคะ คือที่มาจากอีสาน ซึ่งเป็นตัวนางเอกของเรื่องเลยค่ะ
อ๋อค่ะเออแต่งเรื่องทั้งหมดเองเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ แต่งเรื่องเองหมดแล้วก็ทำบทเองทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วทำไมถึงคิดนำเรื่องนี้ขึ้นมาทำเป็นละครคะ
ก็อยากจะลองทำละครที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตไทยๆดูบ้างไงคะ แล้วก็จะได้ให้มันมีอะไรแปลกออกไปบ้าง
อ๋อแล้วที่แปลกเนี่ยนะคะไม่ทราบว่ามีอะไรที่แปลกไปจากละครเรื่องอื่นๆที่เคยแสดงที่มณเฑียรทองมาแล้วบ้างคะ
คือนอกจากบทนะคะที่เราจะทำด้วยเรื่องของไทยๆเนี่ยนะคะ เราก็ยังทำเป็นละครที่เกี่ยวกับเป็นละครเพลงนะคะ และในในขณะเดียวกับที่มีละครเพลงเนี่ยเราก็ยังให้เป็นเรื่องตลกด้วยค่ะ แต่ในในความตลกนะเราก็แทรกสิ่งที่หนักๆในบทพูดเอาไว้ที่เราจะฝากไว้กับคนดู ให้เอากลับไปคิดบ้าง
แล้วเพลงล่ะคะเป็นผู้แต่งเองเลยหรือเปล่าคะ
เพลงไม่ได้แต่งเองนะคะ เราเราก็เลือกเพลงเก่าๆบ้างใหม่บ้างค่ะ มามาผสมกันเข้าไปให้มันได้กับเนื้อเรื่อง เพราะว่ามันจะมีฉากฝันของนางเอกนะคะ เราก็ใช้เพลงเข้ามาช่วย
ฝันของบัวบุญทองนั้นมีทั้งฝันอยากเป็นนางแบบสาวซึ่งแสดงโดยคุณอรนภากฤษฎีและฝันอยากเป็นนักร้องชื่อดังแสดงโดยคุณสวลี ผกาพันธ์นอกจากเพลงแล้วคุณวิสุตายังใช้สไลด์ช่วยสื่อความฝันให้แจ่มชัดยิ่งขึ้นอีกด้วยแล้วสำหรับเรื่องนักแสดงล่ะคะเป็นผู้เลือกนักแสดงเองหรือเปล่าคะ
ค่ะ ต้องต้องเลือกนักแสดงเอง และอย่างนางเอกนี่เวลาเราเลือกนักแสดงขึ้นมาสำหรับจะเล่นนะคะ เราก็เขียนบทด้วยเพื่อจะให้เข้ากับลักษณะของตัวที่จะแสดงค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะพระเอกเนี่ยนะคะ ก็ต้องเลือกนักแสดงที่แสดงเป็นแล้วก็ร้องเพลงได้ด้วย เพราะว่าพระเอกต้องร้องเพลงด้วยค่ะ
ค่ะรู้สึกว่าจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเรื่องนะคะคือเสื้อผ้าไม่ทราบว่าเออมีลักษณะแต่ต้องการที่จะให้เป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
เสื้อผ้ามันมีอยู่ฉากหนึ่งค่ะ คือเป็นฉากฝันของนางเอกเนี่ย เป็น เป็นนางเอกอยากฝันที่จะเป็นนางแบบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดีไซน์เสื้อผ้าให้สวยนะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องจะต้องแก้ไขปัญหาที่จะว่าจะเปลี่ยนได้เร็วใน ห้าสิบ วินาทีต่อหนึ่งชุด ซึ่งก็ลำบากแล้วก็ต้องใช้ความคิดมากค่ะ แล้วออกมาก็ต้องสวยด้วย
รู้สึกว่าจุดเด่นอีกอันหนึ่งของเรื่องนะคะคือเรื่องผมเพราะว่านางเอกสองคนไว้ผมม้าเหมือนกันไม่ทราบว่าตั้งใจหรือเปล่าคะ
เป็นความตั้งใจค่ะคือเราให้ลักษณะผมม้าเนี่ยเป็นลักษณะของนางเอกใช่ไหมคะนางเอกตัวจริงเนี่ยเป็นคนบ้านนอกแต่ในเวลาที่ฝันไปเนี่ยก็ฝันไปว่าเป็นนางแบบเป็นนักร้องเพราะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องให้นางเอกคนเดียวเนี่ยเล่นทุกอย่างเราก็ไปเชิญดาราหรือว่าผู้ที่เขามีความสามารถในเฉพาะอาชีพจริงๆมาแต่เราให้เขาเก็บลักษณะคือมีผมม้าเอาไว้ซึ่งทุกคนก็คือนางเอก ค่ะ
อ๋องั้นอย่างคุณอัชราพันธ์หรือว่าคุณอรนภาคงไม่มีปัญหาเรื่องผมนะคะแล้วคุณสวลีล่ะคะจะทำยังไงล่ะคะ
เออสองคนนั้นไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาไว้ผมม้าอยู่แล้วนะคะส่วนพี่สวลีเราก็ใช้ปัญหาแก้ไขด้วยการใส่วิกผมม้าค่ะ <laughs> ซึ่งพอพี่สวลีใส่ผมม้าแล้วก็ น่ารักมาก <laughs> ทุกคนจะจำไม่ได้แล้วก็ลืมไปว่านั่นคือพี่สวลีแต่จะคิดว่านั่นคือบัวบุญทอง
พ่อหนูก็ซื้อบุญแม่หนูก็ซื้อทองหนูก็ต้องมีซื้ออีหลีนี่ว่าบัวบุญทองแม่นบ่ล่ะค่ะ เดี๋ยวนายนี่บ่น่าเชื่อเลย ก็เลยเสนอถามไปว่า คุณนายคุณนายถ้ากระดาษทิชชู่หาบ่ได้อ่ะกระดาษทรายใส่ได้บ่
เป็นยังไงคะคราวนี้เล่นเป็นนางเอกเลยเป็นยังไงคะกับบทนี้
เออก็ดีค่ะสนุกดีเพราะว่ารอมานานแล้วเพราะถ้าหากว่าเล่นทีไรถ้าหากได้เป็นนางเอกเนี่ยนะคะตอนจบก็จะได้กับพระเอก
อ๋อ ค่ะในเรื่องจะต้องจะต้องพูดเหนือด้วยไม่ทราบว่าฝึกซ้อมยังไงคะ
ก็ ครั้งแรกที่เห็นสคริปต์นะคะเอามาดูแล้วก็คิดว่าควรที่จะปรับปรุงให้เป็นภาษาท้องถิ่นเพราะถ้าเผื่อพูดภาษากลางนี่นะคะบางที อาจจะไม่ได้อารมณ์ของเนื้อเรื่องเท่าที่ควรใช่ไหมคะก็เลยไปให้คนที่เขาเป็นคนอีสานเนี่ย ช่วยอัดเทปให้สอนให้นะคะคือเป็น ลูกศิษย์คนหนึ่งเขาเคยเรียนการแสดงกับเราตอนนี้เขาก็เล่นละครทีวีอยู่ชื่อเรืองศรีอินทรกำแหงนะคะก็ให้เขาช่วยอัดเทปเอามาให้แล้วก็เอามาฟังแล้วพอตอนหลังเนี่ยมีอีกคนหนึ่งที่มาช่วยคือคุณนิวัฒน์กองเพียร คุณนิวัฒน์ก็ เอามาอัดเทปให้แล้วก็ใส่ฟีลลิ่งเพิ่มเติม
เข้าใจยังค่ะ
นักแสดงอีกท่านหนึ่งที่เป็นตัวนำในละครเรื่องนี้ด้วย คุณพงศักดิ์อารยางกูล
คือ ฉันอยากจะถามเธอว่าเธอน่ะอยากจะอยู่กับฉันที่นี่ไปนานๆไหม
เหนื่อยไหมคะที่จะต้องเล่นละครด้วยแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยอะค่ะ
ก็เหนื่อยพอประมาณทีเดียวครับ ในตอนแรกๆในช่วงแรกๆก็หนักใจ เพราะว่าจะต้องเอ่อซ้อมเพลงให้ได้แล้วก็ต้องไม่ผิดไม่ผิดจังหวะและไม่ผิดคิวด้วยและแถมยังเล่นต้องเหนื่อยตอนที่ว่าเอ่อก่อนที่จะร้องเพลงนี้ต้องใช้เสียงในละครไปมากนะฮะในละครก็เครียดพอเครียดจากละครแล้วมาร้องเพลงแล้วหัวมันก็ยังเครียดอยู่บางครั้งก็คล่อมเหมือนกันแต่ก็ซ้อมทุกวันทุกวันนี้เดี๋ยวนี้ก็สบายไปแล้วนะฮะคือร้องได้ได้คิดว่าไปได้ได้ใช้ได้เลยนะครับ
ในละครทั้งหมดร้องกี่เพลงคะ
ก็ทั้งหมดก็สี่เพลงครับก็เป็นเพลงเก่าๆทั้งนั้นนะฮะส่วนมากก็สี่สิบกว่าปีแล้วเพลงพวกนี้นะครับซึ่งตั้งแต่สมัยคุณสวลีนี่ร้องตั้งแต่อายุสิบแปดและในขณะนี้ท่านก็อายุตั้งห้าสิบกว่าท่านก็ยังมาร้องอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยฮะครับ
แล้วฝึกยังไงคะเพราะว่าเล่นบนเวทีนี้ไม่มีเครื่องเสียงช่วยเลย
อืมธรรมดานี่เพลงนี้ก็ฝึกมาจากเองแล้วก็เคยร้องบ้างแล้วนะฮะแล้วก็จากเทปนี้ก็ซ้อมด้วยตัวเองบ้างเอ่อสำหรับที่ว่าใช้เสียงนี่ไม่ได้ใช้เครื่องเสียงช่วยนี่ธรรมดานี่เสียงตัวเองก็เสียงดังอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ที่อยากใช้เสียงจริงเพราะว่าก็เสียงจริงในละครเนี่ยฮะเป็นเสียงซึ่งเพราะที่สุดแล้วไม่ต้องใช้อะไรช่วยไม่ต้องใช้เครื่องเอ่อเอ่อเสียงช่วยเนี่ยฮะ
เพียงมองเห็นหน้าสะทกสะเทือนรักเตือนอุราให้เสียว สะเทินใจ
ถึงหนูจะเป็นอีบันนอก อีโง่ หนูก็บ่เคยอกตัญญูกับไผ แม่หนูอ่ะ ก็เคยสอนหนูเสมอเสมอว่า คนเฮานะลูก ถ้าบ่ฮู้จักบุญคุณคน มันก็บ่มีความเจริญดอก
ค่ะฝันของทุกคนย่อมแตกต่างกันลองมาใช้ความฝันของคุณกับความสนุกสนานจากละครเรื่องนี้ดูสิคะฝันของบัวบุญทอง
ร้อนอย่างนี้กลับเข้าบ้านเนอะได้ดื่มน้ำสักแก้วค่อยเป็นสุขหน่อย นี่ถ้าฉันไม่ออกไปทำงานนะรับรองฉันไม่ออกไปข้างนอกแน่ๆ นี่ถ้าฉันเขียนให้หล่อนพูดได้ก็จะดีนะ ฉันจะได้ไม่ต้องทนฟังเสียงของฉันเอง
เฮ้อ หล่อนน่ะรู้ไหมว่าวันนี้ฉันไปไหนมา ก็ยังว่าแหละหล่อนก็น่าจะรู้ดีว่าฉันน่ะมันเป็นคนบ้าทำงาน ฉันออกไปเขียนรูปนูดมา ที่สตูดิโอของเพื่อนฉันน่ะโอ้ยนางแบบสวยจริงๆนี่ฉันเขียนมาซะเยอะเลย แล้ว เธอน่าจะสวยขึ้นมากกว่านี้อีก ถ้าเธออยู่บนเฟรมต่อไปของฉัน เธอก็เช่นกัน เธอจะเป็นรูปที่สวยที่สุดรูปหนึ่งในงานแสดงของฉันครั้งนี้ เธอสวยจริงๆก็เกือบจะเสร็จอยู่แล้ว คราวนี้แหละ เราคงจะได้เป็นอัครมหาศิลปินอยู่เขาบ้างละ งานของเราคราวนี้ ทุกคนจะต้องสยบ ทุกคนจะต้องยอมรับ เราจะทำให้พวกศิลปินอื่นๆอย่างเช่นถวัลย์ดัชนี จักรพันธ์ปรสยกฤษ หรืออวบสารเสนก็ต้องชิดซ้ายไปทีเดียวละ โดยเฉพาะหล่อน หล่อนก็จะได้เห็นเหมือนกัน ฉันจะพิสูจน์ให้หล่อนเห็นถึงความสามารถของฉัน ซึ่งไม่ใช่เป็นเพียงไอ้ศิลปินบ้าๆบอๆเจ้าอารมณ์อย่างที่หล่อนคิด แล้วก็เพราะหล่อนไม่ใช่เหรอ ที่ทำให้ฉันบ้า ที่ทำให้ฉันเจ้าอารมณ์ แล้วก็เพราะหล่อนอีกแล้วแหละ ที่ทำให้ฉันต้องอกไหม้ไส้ขมอยู่ทุกวันเนี่ย แต่คราวนี้ หล่อนจะต้องเสียใจ เสียดาย เสียดายที่ไม่เลือกคนอย่างฉัน ซึ่งแสนจะเก่งกาจสร้างสรรค์ งานศิลปะของฉันจะต้องถูกยกย่อง ทุกคนจะต้องกล่าวขวัญถึง ทุกคนจะต้องตะลึง ตะลึงกับงานวันแมนโชว์ของฉันครั้งเนี้ย งานของฉันครั้งนี้จะต้องยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ไปกว่าที่คุณถาวรเคยจัด ให้กับพวกศิลปินอื่นๆที่โรงแรมมนเทียนที่ผ่านๆมาซะอีก ในวันแสดงงานของฉัน ฉันจะเชิญคนมาให้มากมาย และฉันจะเชิญนายแบงค์สักสามคน เพื่อเขาเหล่านั้นแหละ จะได้มาช่วยกันตัดริบบิ้นในวันเปิดงานของฉัน และเขาเหล่านั้นแหละจะได้มาแย่งกันซื้อรูปของฉันด้วย <laughs> ชื่อเสียงเกียรติยศ เงินทอง <laughs> เพียบพร้อม ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่อย่างที่ศิลปินในเมืองไทยนะไม่เคยได้รับมาก่อน โอกาสจะเป็นของฉัน
แล้วหล่อนล่ะ หล่อนน่ะเคยเห็นถึงความยิ่งใหญ่ฉันบ้างไหม ที่หล่อนน่ะมันว่างเปล่า เห็นฉันก็แค่เพียง ไอ้ช่างเขียนจนจน สกปรก ไม่มีอนาคต หล่อนน่ะรู้ถึงความในใจของฉันบ้างไหม ว่ามีแต่หล่อนคนเดียวเท่านั้นแหละ ที่ฉันน่ะเฝ้าห่วงใย เทิดทูน ทนุถนอม แต่ถ้าฉันได้แต่งงานกับหล่อนแล้วก็ ฉันจะร้องเพลงรักให้หล่อนฟังทั้งวันทั้งคืนเลย รักเอ่ยจริงหรือที่ว่าวอน เอ๊ะ แล้วที่หล่อนทิ้งฉันไปก็เพราะว่า หล่อนกลัวฉันจะร้องเพลงใส่หล่อนทั้งวันทั้งคืน อ๋อและที่ผัวของหล่อนล่ะ <laughs> ที่อยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ย ใครๆก็รู้ว่าบ้าสีซอ ก็ สมน้ำหน้าหล่อนแล้วแหละที่ต้องทนฟังเสียงสีซอไปทั้งปีทั้งชาติเหมือนกัน <laughs> อ๋อ ไอ้เจ้าดอกไม้พวกนี้อะ ที่หล่อนมาจัดไว้ให้ฉันเนี่ยถ้าหล่อนไม่รักฉันแล้วก็หล่อนมาจัดไว้ให้ทำไมทุกวัน ไอ้เจ้ากุหลาบสีแดง หล่อนให้ค่าของเจ้า ก็เพื่อเป็นสิ่งแทนความรัก แต่พอเมื่อเจ้าโรยล่ะ ความรักฉันก็เหี่ยวไปด้วย ตาหล่อนเศร้า ชวนให้น่าสงสาร ฉันน่ะไม่เคยลืม แต่ปากของหล่อนน่ะยิ้มเยาะ หล่อนน่ะมันเจ้ามารยาร้อยแปด แต่หล่อนก็เป็นคนที่ฉันรัก ทั้งหลับ ทั้งตื่น หล่อนเป็นคนเดียวที่แนบสนิท อยู่ในหัวใจของฉัน แม้แต่ในความฝันของฉัน ใน ฝัน ฉันเฝ้าเห็นจันทรา แผ่ระยับ จากเมฆาส่อง เวหา นภาพัน ฉันกอดน้อง กราบของนุชสุดรัก ความคิด และพัก เพียงเพ็ญ จันทร์ ลม คำคำ กลิ่นเกสร หลายเพศต่างพัน จับนาสา ว่าตื่นคืนคงอนง หาย มาลี มีกลิ่น ก็คลายพลัน จันชายหาย สิ้น ไม่แล เห็น อะไรอ่ะมีธุระอะไรเหรอ
หนู หนูค่ะ
อะไรมาลองขายหนู นี่ไปที่อื่นก่อนนะไป ข คนที่เนี่ยไม่มีใครกินหนูซื้อหนูกันหรอก
โอ้ยบะแมนดอกค่ะ หนูว่าบุเร็วหนูมาขายค่ะ
เอา ก็ถึงเอามาให้ฉันก็ไม่เอา นี่อย่ากวนใจได้ไหมศิลปินน่ะกำลังจะทำงานไม่อยากจะเสียอารมณ์กับใครๆ
บ่บ่บ่แมนดอกค่ะ หนูอ่ะหนูที่เป็นผู้หญิงนะคะ
เอา บ้าก็มันจะเป็นหนูตัวผู้หรือหนูตัวเมียก็ช่างมันอะไรเล่า เราว่าเรานี่บ้ามากนะยังมีคนที่บ้าหนักกว่าเราอีก เอา อะไรกันนี่ไม่ต้องทำงานทำการกันยังไม่ไปอีก เอออะไรกันหนักหนานะเนี่ย โอ้ อะไรกันโอ้เดี๋ยวเธอก็เอาหนูมาปล่อยฉันเต็มบ้านหมดหรอก
โอ้ยบ่บ่แมนนะคะไผซี่ก็จะเอาหนูเป็นเป็นมา
อ่ะ แล้วเธอเข้ามาในบ้านฉันเนี่ยเธอเข้ามาทำไม
เออคือคือว่าหนูสิมาสมัครงานนะคะ
สมัครงานเหรอ
ค่ะ
งานอะไรบ้านฉันน่ะไม่ต้องการคนงานหรอก
อ้าวกับเจ้าบ้านแถวเนี่ยเขาบอกกับหนูว่าที่เนี่ยต้องการรับคนงาน คนงานแม่หญิงอ่ะเอามาเป็นนางแบก จะเป็นนางแบกหรือว่านางหามอ่ะหนูก็เฮ็ดได้อยู่ค่ะ หนูก็เคยอยู่ที่บ้านนอกก็เคยเฮ็ดหน้ามาก่อนหนูแข็งแรงเด้ค่ะ
ฉันว่าเธอน่ะเข้าใจผิดนะ ฉันน่ะต้องการนางแบบ สระแอบอบอแบบไม่ใช่นางแบกนางหาม ฉันต้องการนางแบบที่จะมาเขียนรูปนูดน่ะ เนี่ย อะตกใจอะไรนี่สวยจะตาย นางแบบน่ะจะต้องเป็นคนสวยนะ โดยเฉพาะแล้วก็รูปร่างนะก็ต้องดีแล้วก็ผิวพรรณนะต้องดี
เออ รูปรูปรูปร่างก็ค่ะ รูปร่างหนูนี่สิก็ดี ก็บ่ได้เป็นง่อยเป็นเปียเสีย ผิวพรรณหนูสิก็งามหลาย กี่กากี่เกินก็บ่เคย เบิ้ง
อ่ะอ่ะ เธอไม่ต้องมาเปิดให้ฉันดูหรอก ฉันน่ะไม่ได้ห่วงไอ้ความง่อยเปรี้ยเสียขาหรือขี้กลากขี้เกลื่อนของเธอหรอก ฉันหมายความว่านางแบบน่าจะต้องเป็นคนสวย
เอออีอีน้อยอ่ะอีน้อยเพื่อนหนูอ่ะที่มันอยู่ที่บ้านนอกมันก็เคยชมหนู มันบอกกับหนูว่าอีบัวเอ้ยยังมึงสิถ้าไปสมัครงานที่สวาลามึงก็ต้องเป็นดาราโหลดแล้ว หนูหนูก็ว่ามันในสาหนูจะตายไป มันก็จะมายอหนูเล่นทำไมอะค่ะ ถ้า ถ้าเจ้านายสิบ่หับหนูเฮ็ดงานที่นี่ หนูก็ต้องกลับไปถามมันว่า สวาลาเนี่ยมันเป็นบ้านไผอะ หนูหนูก็จะได้ไปขอเพิ่นเฮ็ดงานบางอะค่ะ
นี่ ฉันว่านะ ไอ้ชาวลานะเธอนะไม่ต้องไปหรอก เอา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 ละไหนไหนเธอก็เข้ามาในบ้านฉันแล้ว เนี่ยคงจะย่ำมาหลายบ้านแล้วสิ
แม่นล่ะค่ะ
เออพักก่อนแล้วกัน เออนี่นี่นี่ขึ้นไปนั่งพักให้สบายบนเก้าอี้นะแล้วก็เอาข้าวเอาของของเธอนะไปด้วย
ค่ะ
เอออ่ะ ตอนนี้ก็ไหนลองเล่าเรื่องของเธอให้ฉันฟังหน่อยสิ ว่าเธอน่ะชื่ออะไร
ค่ะ
นะ แล้วก็ ทำอะไร
ค่ะ
แล้วก็เป็นยังไงมายังไงถึงได้เข้ามาในบ้านฉันเนี่ย
ค่ะ
เออ
เอ่อ
เออ เธอน่ะมีประสบการณ์อะไรบ้างอะ
ประสบการณ์ มีประสบการณ์ ประสบการณ์แปลว่าอิหยังอะค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน คือฉันอยากจะรู้ว่าเธอน่ะชื่ออะไร
ค่ะ
แล้วก็พ่อแม่น่ะเป็นใคร อยู่ที่ไหน แล้วก็เข้ามาในกรุงเทพเนี่ยอยู่กับใคร
ค่ะ
นะ ข้อสำคัญน่ะเธอน่ะเคยเป็น
เป็นเป็นอิหยังค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเคยทำอะไรมาก่อนก็แล้วกัน
ค่ะบัวนามสกุลกะทับสุกคือว่าปูหนูก็ซื้อทับย่าหนูก็ซื้อสุก พ่อแม่ก็